สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุคนนะเจ้า คลิปนี้นะเจ้าแพงปาพี่น้องเนาะมาดูทุ่งนาของแพงนะเจ้า จะ มาดูข้าวเนาะเจ้าอายุข้าว2 เดือนนะเจ้าข้าวแพงเริ่มตั้งท้องแล้วเจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เคี้ยวเต็มให้เต็มนาละ นี่ ก็อาจจะมีหญ้าปนพองนะเจ้าเอาไปก่อน นั่น บ่ใครมดแต่เจ้าเนาะไม่ได้ใช้ยาเจ้าพ่นยานะเจ้า ร่องนี้เจ้าเป็น ผักคันจองนะปลูกไว้ เหมือนจะเยอะแล้วจะหนาเกินไปหรือเปล่าเจ้า <laughs> อันนี้เป็นนาข้าวเจ้า ส่วนนี้เป็นผักคันจอง เนาะ แพงใช้วิธีขุดร่องน้ำนะเจ้ารอบแปลงนาข้าวนะเจ้าพี่น้อง แล้วก็ในร่องนี้แพงลงป่านะเจ้าเนาะ แล้วก็ตรงในร่องแล้วก็ลงอะไรอย่างไปเรื่อยเนี่ยแหละ ความจริงตั้งใจว่าตรงนี้จะลงบัวนะเจ้า ลงบัวอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะต้องเอา บัวลอยออกก่อนเนาะผักตบออก นี่ก็บัวลอยอยู่นี่กอหนึ่ง นี่นาข้าวแพงเจ้า ข้าวจะมีปูนะเจ้าเนาะ มีปูแล้วก็มีปลา แปลกนี่แพงปล่อยนะเจ้าให้เขาอยู่ธรรมชาติเนาะเพราะเขาว่าได้ตอนนี้เขาไม่ได้กวนอย่างกับข้าวเขาก็ต้องปล่อย ดูขนาดของกอข้าวนะเจ้าเนาะ นี่ กอข้าว อันนี้กอข้าวหนึ่งกอนะเจ้า ของแพงดู อาจจะมีแบบโดนปูอย่างพ่องก็เป็นยังนะเจ้าเนาะ นี่ขนาดกอข้าวนะเจ้านายูนเนาะ ดูข้างใน อาจจะมีหญ้ามีอย่างพองเนอะ ก็จะมีแบบต้นเล็กพ่อง อาจจะมีหลายคนในตอนนี้ข้าวแพงมีปัญหาเจ้าพี่น้อง ใครมีอย่างแนะนำก็ช่วยแนะนำได้นะเจ้า เหมือนจะเป็นโรคก็ เขาบอกว่าเป็นโรคหนอนแพงจะต้องทำยังไงเจ้าเนาะ ใครมีวิธีแนะนำแบบอินทรีย์นะเจ้าช่วยแพงแนะนำเลยนะเจ้าเด้อนี่ ตอนนี้เหมือนจะเป็นโรค แมลงอย่างสักอย่างบ่อยากใช้สารเคมีเจ้า แต่ถ้าเราปล่อยแบบนี้เราจะได้กินข้าวป่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวตั้งท้องเลยเจ้าแต่ว่า เจอโรคขึ้นมา พอดีมีคนแนะนำว่าเป็นเพราะ มันคุมก็คือว่ามันร่มอีนะเพื่อนว่ามันร่มเกินไปอีนะ ข้าวมันก็เลยบ่ค่อยงามอี ข้าวชอบแสงแดดจัดเลย พอขนาดกอเข้า โอ้ พี่น้องเจ้า ข้าวเกิดปัญหานะเจ้าเป็นโรคเจ้าพี่น้องใครมีวิธีแนะนำช่วยหน่อยเจ้าเนาะเกือบแปลงเลย พอจะแก้ทันก็ แพงก็ไม่ได้เข้ามาดูเข้าเลย ตรงนี้เป็นสโหนนะเจ้าเนาะสโหนที่บ่ได้ตั้งใจปลูกนะเจ้าเม็ดมันร่วงไป เป็นสโหนที่กินได้ดอกสีเหลืองๆได้เจ้า ตาเพิ่นว่าอนุรักษ์ไว้เถอะนะ กินได้เนาะเอาไปนึ่งก็ได้เอาไปทำไข่เจียวแต่ไข่เจียวก็ลำเจ้า ก็เลยบอกว่าปล่อยเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวห้ามมดนี่มันก็เดี๋ยวก็ตัดออกอะไรมันนะ เข้าแพง